เฮ้ยนี่ไงตอนนี้อัพฟูจิกิดานี่กำลังจะกลายร่างเป็น โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม uke-uke นะครับผมเป็นไงวันนี้เปิดกล้องด้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Pixelmon ใน part ที่สามแล้วนะครับผมโอเคเราก็ไม่ได้จะทำอะไรนะครับในคลิปนี้วันนี้เราจะมาแบบว่าเก็บเวลแล้วก็ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่กันต่อเลยนะครับผมเออเอาให้มันแบบว่าได้เห็นทุกการกระทำของพี่เลยละกันเดี๋ยวว่าวันนี้เนี่ยพี่น่าจะลงเหมืองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขุดดินแล้วก็ไปหาพวก iron มานะครับผมเพราะว่าเอ่อ iron เนี่ยน่าจะใช้นะครับแล้วก็พวกหินเนาะเฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะมินคิโน่มันมาท้าเราสู้แต่มันเวลยี่สิบสี่ผมน่าจะสู้ไม่ได้โอเคหนีก่อนแล้วกันวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้สู้กับใครมากเฮ้ยไอ้นี่สู้ได้สู้ดิเวลหกเนี่ยตีมันไปเวลสิบสี่มาตีได้ได้หมดได้หมดบอกเลยเวลแค่นี้ตีอยู่แล้วนะครับผมอย่าไปเกรงกลัวมันตีมันเออมันตีเราไม่ได้ว่ะมันตีเราไม่ได้ว่ะ tackle ไปทีหนึ่งเรียบร้อยติ้งนองได้ไข่มาฟองหนึ่งนะครับว่างั้น drop ไปอุ้ยเวลสิบห้ามาตีอีกมาดิครับได้หมดถ้าสดชื่นมาครับเวลน้อยๆมาสู้กับเรานี่ดีจังเลยนะครับเอ้ยเวลขึ้นหนึ่งร้อยสามสิบ อี เอ็กซ์ พี สวยงาม drop ออครับไม่อยากได้อะไรเลยฮะเราหาที่ลงเหมืองดีกว่าเดี๋ยวอ่าไปลงตรงไหนดีเฮ้ยหมาเห่า <laughs> เฮ้ยอ่าผมว่าผมลงแถวๆนี้แหละตรงนี้มีรูลงไปอยู่นะนี่อ่ามีทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้เข้านี่เลยแล้วกันเนาะคือตอนนี้เราไม่มีอาหารกินครับก็ต้องแบบว่าทำใจแล้วก็หาแครแครอทหรืออะไรกินไปก่อนครับนี่มีถ่านเอาไปก่อนเลยแล้วกันเนาะได้ใช้อยู่แล้วแหละถ่านอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บหนึ่งนะครับเราค่อยกลับมาลงเหมืองใหม่เอ้ลงตรงไหนดีนะเฮ้ยแถวนี้มีโปเกมอนหน้าตาแปลกๆเยอะมากเลยคือผมไม่เคยเห็นเลยนะสี่สิบห้าโอ้ my god น้องแมวอ้วนนี่มันเถื่อนจังโอเคได้ไม้มาเก้าบล็อกก็โอเคนะครับผมสำหรับสามสิบหกอืมก็พอใช้อยู่นะเดี๋ยวลงไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อ้อ craft เป็น stick เลยก็ได้ craft สักอ่ะเท่านี้พอแล้วก็เอ่อ stick สักเท่านี้แล้วก็ craft เป็น torch โอเคเท่านี้เพียงพอแล้วครับผมใช้ได้ใช้ได้โอเคปะเราไปลงเหมืองกันเลยดีกว่านะฮะยังไม่เรียกว่าลงเหมืองเรียกว่าเข้าถ้ำก่อนแล้วกันเอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้นี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเข้ามาก็มืดเลยนะครับปักไปก่อนนะ monster ทั่วไปไม่น่าเกิดอยู่แล้วนะแต่ว่าผมปักโอ้โหแค่นี้ก็ตันแล้วเหรอยังไม่เจออะไรเลยโอเคมาเริ่มขุดเลยแล้วกันนะฮะขุดตรงนี้แหละตอนนี้เราอยู่ วาย ห้าสิบแปดครับโอ้ค่อนข้างสูงเลยนะแต่ไม่เป็นไรลงไปได้ชิวๆ เหมือนผมจะได้ยินเสียงลาวานะครับ ตอนนี้อยู่ วาย สามสิบแปด คือเพชรเนี่ยเฉยๆนะครับ อยากได้ iron นะครับ อยากได้ anvil อ่ะแต่คือเราต้องเอา iron มาทำ anvil นะครับ แล้วก็ถึงจะทำเป็นไอ้นี่ได้ เครื่องทุบนู่นนี่นั่นนะครับ คือมันไม่มีวิธี craft มาให้ แต่ว่าผมน่าจะพอหาได้แหละนะ แบบว่า craft list อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวค่อยไป search ดูเอา แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าวัสดุคือยังไม่มีเลยนะครับ แต่คือพอรู้แหละว่าต้องใช้พวก iron เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ iron แล้วก็หินอะไรเงี้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ว้าว มาเจอถ้ำใต้ ไอ้น้ำใต้ แต่จะเรียกว่าอะไรวะ เป็นถ้ำที่อยู่ที่มีน้ำอยู่ในถ้ำอีกทีหนึ่ง เออ ประมาณนั้นเลย <laughs> กูพูดอะไรไปเนี่ย มีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปเกมอนแบบว่าใต้ดิน โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยังไปต่อไม่ได้ งั้นเราทำโต๊ะคราฟตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม วางเลย แล้วก็ทำเตาเผานะฮะ แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ครับ เอา iron มาเผาเลยนะฮะ มีอยู่สี่อันเองอะ น้อยมากเลย เอ พี ออ นี่เราใช้ไปแล้ว โอเค เอามาขุด อ๋อ เดี๋ยวเราคราฟไปนี่ต่อนะครับ ที่เราขาดนั่นก็คือ pickaxe นั่นเอง โอเค เอา pickaxe มาขุดต่อฮะ ใส่เพิ่มสิครับ รออะไร ไอ้ตรงนั้น มาสู้กันหน่อยสิ มาครับ ไปไอ้นี่ครับ แมงป่องครับผม แมงป่องพิษ แท็กเกิลไปทีนึง เรียบร้อย อี พี สองร้อยสิบเอ็ด อะไรอะ Poison Blob เออ ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่า ทิ้งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่แร่อะไรอะ ขุดไม่ได้ครับ สงสัยต้องทำไอ้ที่ขุดเพชรแล้ว มันคือแร่อะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าไม่น่าใช่เพชร โกดัก <laughs> โกดักมายังไง Quick Attack ไปทีหนึ่ง Quick Attack ไปอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ โกดักตายครับ เวลขึ้นครับผม ใครมันติดบั๊กอยู่ข้างล่างเลยบอก นี่เสียงแป๊ะแป๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่ได้ยินเสียงแป๊ะแป๊ะอยู่ นี่มันคือแร่อะไรวะ เดี๋ยวต้องทำ iron เป็น pickaxe ละ จังหวะนี้ รู้สึกว่ามันได้ใช้แน่ๆ อันนี้ก็ยังไม่เอาครับ โอเคมาลองขุดอันนี้ มันคือ มาราไค มาราไซ อาจจะไว้ทำอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าขุดไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของที่จำเป็นในอนาคต เก็บไปก่อน แต่ว่าดูไม่ได้หายากเท่าไหร่นะ ไอ้นี่เกิด เกิดบ่อยมาก ขุดต่อครับ อุ้ย ตรงนี้มี iron อีกเยอะเลย ผมว่า mod ที่เหมาะกับการไอเนี่ย เล่นโปเกมอนเอ่อ Pixelmon เนี่ย แล้วเราใส่มาเพิ่มมันน่าจะดีก็คือ map ครับ map แล้วก็เอ่อ อะไรอีกอะน่าจะแบบว่า tree ore พวกต้นไม้แร่อันนี้น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้แร่เยอะ เฮ้ย ได้ iron มาประมาณนึงอยู่นะ เรายังไม่ขุดไปต่อแล้วกัน เดี๋ยวเราเผาอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นแหละ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มเวลไปก่อนแล้วกันนะครับ Ember ไปหนึ่งที่เรียบร้อยมาครับ ร้อยสิบสี่ อี เอ็กซ์ พี ครับ อ่ะ เราขุดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะ iron อ่ะทิ้งไว้ในนี้สักหน่อยแล้วกัน ช่างมาเถอะนะ เราได้แค่นี้ เออสามวันหนึ่งเราได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละ อ่ะ ก่อนจะไปขอสักสักทีมาหมั่นไส้ เฮ้ยใคร level up โอ้ เฮ้ย Poison Powder ผงพิษ Razor Leaf Tackle อันนี้รีเลือดแล้วเอา Glow ออกแล้วกันนะครับผม ได้ Sleep Powder ด้วยเหรอ ถ้าหลับ ถ้าหลับเอามาแทน Tackle แล้วกัน ดีนะผมว่าดีนะ ท่าที่ได้มาสองท่านี่คือค่อนข้างโอเคเลย คือแบบผงพิษกับผงหลับนะครับ จะได้แบบว่าสู้กันแบบเพลิน โอ้ขึ้นมาเต็มไหนเราลองเอามาสู้ซิฟูจิกิดานี่ เอ่อ Razor Leaf อุ้ยโดน Poison Sting เอานี้ไปกินครับ Sleep Powder จงหลับไหล เอา Poison Powder ไปด้วย ดูดเลือด เอ้ย ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย อุ้ยโหนี่แหละได้คืนมาได้คืนมา หลับไปตื่นมาทำไม นี่เรียบร้อยครับ ดี ซี ครับ ดูดเลือดหน่อย อ่า ได้ทีละสอง เบาชิบหาย คัตเตอร์ใบไม้ ฟูจิกิดานี่ เรียบร้อยครับผม ฟูจิกิดานี่สู้สำเร็จเนี่ยครับ อย่างน้อยก็ชนะวะ <laughs> คือน้องดูเหมือนกากแต่ก็ชนะวะ เฮ้ย ปิกาจูนี่ได้ไหมวะ ปิกาจูไหวไหม ปิกาจูนี่เวลแปดเองนะปิกาจู โอ้มีท่าโจมตีท่าเดียวเองอะนัสเซิลไป เฮ้ย ติดพาราไซ พาราไลท์ พาราไซอะไร พาราไลท์ แต่ก็สองทีตาย <laughs> แต่เป็นมอนกากนะ เผื่อปิกาจูลืม มันเวลเก้านะปิกาจูนะ <laughs> จริงๆ คลิปนี้เนี่ย ถ้า อ่า Rabbit Foot ของผมเนี่ย มัน level up เป็น ไอ้นี่ได้เนี่ย S Burn ได้นี่ก็ดีนะ เพราะว่าผมอยากได้ S Burn อยู่พอดีเลย เอาไหม ตีไปเรื่อยๆ วิวัฒนาการสู่การเป็น S Burn มันจะขึ้นหรือเปล่าเหอะวันเนี้ย มันดูแบบว่าอีกยาวไกลมากเลย มันเพิ่งเวลสิบแปดเองอะทุกคน มันอีกนานพอสมควรเลยนะ จิ้งจอกไฟว่ะ double click ไปทีดิ เอ้ย อุ้ยที่เราตายโหดสัตว์ มาครับผม ร้อยสี่สิบ ได้อะไรเนี่ย Cover Berry ไม่เอาอะกูบอกไม่เอา <laughs> บอกไม่เอาก็เด้งเข้าตัว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยนกอะไรอ่ะ อู้ ดูเท่มากเลยนะ เราเดินเลยอ่ะ จริงๆเราจะไปฮิว ขออนุญาตไปฮิวแป๊บนึงนะครับ เก็บของสักหน่อย เออมีคนบอกว่าเอา ที เอ็ม ไปขายนะครับ ที เอ็ม ที่เราไม่ใช้ Thunderbolt เราเก็บ Dive เราเก็บ Mystic Fire Flow Play นี่ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะ ผมไม่รู้อะ Skill Swap Waterfall นี่เก็บไว้ก่อน เออไม่เอาเดี๋ยว Waterfall นี่เก็บ โอเค แล้วก็เอาที่เหลือไปขายดูแล้วกันนะครับผม Shopkeeper อุ้ยกดผิด มันคุยด้วยยังไงนะ ขวาปะ เออ sell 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 อ้าวทำไมขายได้แค่พวกนี้เอา ที เอ็ม ไปขายไม่ได้หรอ หรือว่าต้องคุยกับคนนี้คนนี้อาจจะอ๋อไม่ได้อะมันขายไม่ได้ทุกคน ที เอ็ม ค่ะเอออ๋อผมไม่ได้หยิบมา จะไปขายได้ยังไงล่ะเอาขาย ซิลคามนี่ไปก่อนแล้วกัน ไปเอา ที เอ็ม มาก่อนนะฮะ เฮ้แงกว่าจะลืมหยิบมาโอเค ถ้าขายก็คือจะมีตังค์ถูกไหมขายไปเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบแสดงว่าอันนี้กากบักบันนี่เพลงสองพันห้าอันนี้เฉยๆไปเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคตอนนี้เรามีตังค์ ค่อนข้างเยอะเลยนะมีตังค์อยู่พันสองนะครับเราสามารถเอ้ยไม่ใช่เรามีตังค์อยู่หกพันสามแต่ Ultra Ball นี่ <laughs> ลูกละพันสองเลยเหรอแพงมากเลย มูมูมิวอ่าไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเอาซื้อ Great Ball ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ค่อยมีตังค์ซื้อ Ultra Ball ซื้อ Great Ball สักห้าลูกนะ ติดตัวไว้ นะ Great Ball คือบอกว่ามีโอกาสจับได้ค่อนข้างสูงมากกว่าบอลปกตินะครับอ่า แต่ว่าความท้าทายของการเล่นโปเกมอนของผมอะคือตอนที่ผมเล่นในเป็นในในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะใช้แต่โปเกบอลครับส่วนมากนะมี Ultra Ball บ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากแบบจะพยายามจับโปเกด้วยโปเกบอลโดยเฉพาะเทพเนี่ยที่จับได้โปเกบอลเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มความแบบเทพของเรามากขึ้นเฮ้ยกูใช้โปเกบอลจับเทพนะ ตอนไปจับทีนี่คือพกไปเป็นร้อยลูกเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับอุ้ย หมาจิ้งจอกมาสู้กันหน่อยดิ double click ไปทีนึง ป้าบเขาให้มันเพท่าต่อสู้ครับผมนี่ super effective เรียบร้อยครับเอสเปิร์เวลขึ้น Flame Charge ว่ะในท่า Flame Charge มีในเกมไอ้นี่ด้วยนะโปเกมอนน่ะโปเกมอนอยู่ไหนอ่ะ นี้แรงกว่า Quick Attack นะครับแต่ว่าแน่นอนคือเราต้องเอาท่านี้ออกอยู่ครับ Tackle ครับท่ากากครับผม <laughs> เอา Tackle ออกนะฮะคือท่าเสริมผมไม่ค่อยรู้นะท่า buff แบบส่วนมากผมจะเอาเป็นท่าโจมตีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามอ่านมากขึ้นเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยคือแบบว่ายัดท่าโจมตียิ่งแรงยิ่งเอามาครับผมตอนโตนี่รู้ว่าท่า buff นี่จำเป็นเหมือนกันนะ <laughs> เออมา อันนี้มีแต่โปเกมอนเนี่ยกะอันนี้สู้ได้ป่าวะ ลอง ไหนครับ Flame Charge มาไหนๆก็ได้ท่าใหม่ อุ้ยเลงจัดจัด ครึ่งโหลดเลยนะ double click ไปทีดิโอ้โหได้ไม่เข้าเลยครับ ถ้าต่อสู้ไม่เข้าต้องใช้ไฟสู้ครับผม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ Ember ไปทีหนึ่ง เออเรียบร้อย ร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี ตัวไหน level up วะ ไม่ได้มอง อุ้ยนี่ไงตัวนี้ up ฟูจิกิดานี่กำลังจะกลายร่างเป็นฟูจิกิโซ อูกระด้างแล้วเรียบร้อยครับผมฟูจิกิโซนะครับผมนี่เลย ฟูจิกิโซ มาแล้วเย่เรียบร้อยเรียบร้อยดีมากๆเลยนะได้ฟูจิกิโซมาหนึ่งตัวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม level up แล้วนะฮะกลายร่างด้วยดีจังเลยนะอย่างน้อยก็คลิปนี้ก็มีตัวกลายร่างนะ คืออย่างน้อยมันก็มีกิมมิคสักนิดนึงอะนะดีกว่าแบบไม่มีอะไรเลยซีสกูนเวลสิบเอ็ดเอง ตีไปก็ได้เซาซีจังเลย Flame Charge ไปทีดึงเรียบร้อยไส้แตกเก้าสิบสี่ก็ได้ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดนะ ผมหยิบอะไรขึ้นมา เฮ้ยหมาโอ้ยหมาเอ้ยไม่ใช่หมาอันนี้เราสู้กับ ไอ้นี่อยู่เปล่าเนียสอ่าใช่เนียสครับเนียสลอง double click ไปดิ อุ้ยทีเดียวแตก เรียบร้อยครับผม สบายสบาย โกนักเก็ตไม่เอาแล้วกันเฮ้ยหมาหมาก็เป็นสิบแปดอ่ะ น่าจะได้อยู่นะ double click อุ้ยโอ้โห ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ได้อยู่อู้มันตีละทีเดียว มาครับ Flame Charge ไปทีหนึ่งสู้ไว้กูสู้มาดิมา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 คิดว่ากลัวปะล่ะเรียบร้อย level up ครับผมยี่สิบโอ้โหมันต่อแถวมาสู้กันเต็มเลยนี่ว่า Flame Charge ไปทีนึงครับบลิบลัก เรียบร้อยครับสบายครับสี่ร้อยสามสิบเจ็ดอุ้ย อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก อี เอ็กซ์ พี เยอะมากตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบสาม สิบเจ็ดแล้วนะครับผมทุกตัวเลเวลแบบขึ้นกระฉูดมากผมได้ไอ้นี่มาว่ะ โพเมกเบอรี่อ่าทำให้มัน friendly ขึ้นอุ้ยดีนะเหมือนแบบว่าใช้อันนี้ให้มันกินตอนที่เลือดมันน้อยแล้วเราก็จะจับมันง่ายขึ้นประมาณนั้นไอ้กระรอกนี่ได้ข่าวว่าโหดใช่ไหม ไอ้กระรอกพวกเนี้ยได้ข่าวว่าโหดผมเอายี่สิบสามแล้วกันนะจะได้แบบว่าพอสู้ได้ ฮึบ เวลน้อย ผมจะจับมันนะครับ เอ่อท่าเลย Ember โอ้เบาไป มาตีกูทีเดียว เอ่อปิกาจูมาใส่ท่านี้ให้อะไรกันนัสเซล ติด Paralyze น่าจะจับไว้ขึ้นนะครับ แล้วก็ โอเค Paralyze ไปก่อนเรื่อยๆเลย โอ้โหทีเดียวตาย มึงเก่งเกินไปแล้วจังหวะนี้ต้องใช้ท่านี้แหละ Sleep ตายหาหมดเลย จับไม่ได้แน่นอนจังหวะนี้ เก่งมากทุกคน โอ้โห อยากได้เลยอะ แล้วก็ตอนนี้เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับ บ้านกูอยู่ทางไหนวะเนี่ย <laughs> วิ่งมามั่วจัดๆ โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกัน ข้างหน้านั่น น่าจะใช่นะ โอเค ใช่ครับผม เรียบร้อยครับ ฝนตกฟ้าร้อง น่ารำคาญมากทุกคน มา ไปคิวโปเกมอนกันดีกว่า ตึงตึงผมอยากจับกระรอกนั่นมากเลยแบบว่ามันเก่งมากเลยอะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ไกลอะ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปหามันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม คราวนี้ผมจะปาด้วย Sleep Powder แล้วก็ ขวดมันด้วยโปเกบอล โอเคนะ คือตอนนี้ผมอยากได้กระรอกครับ กระรอกมันอยู่ไหน ผมจะเดินตามหามัน ต่อให้ผมแบบว่า ออกมาไกลจากบ้านสักเพียงใดผมก็ไม่เค ถ้าเลือดหมดค่อยกลับบ้านค่อยว่ากัน ตัวแมลงนี่ผมผมจำไม่ได้แล้วมันจะกลายร่างเป็นอะไรต่อหรือมันกลายร่างไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้เล่นโปเกมอนนานมาก ตัวไหน level up เนี่ย อุ้ย Rabbit Foot level up นะฮะ เป้าหมายคือจะกลายเป็นเอสเบอร์แต่ว่าตอนนี้เป้าหมายผมคือจับกระรอกเวนนั้นให้ได้นะครับ คือมันเก่งมาก อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ่ะ ระหว่างทางก็สู้ไปหน่อยละกันนะ Flame Charge นะ เรียบร้อย โอ้โอ้ เต่าทอง เสียงบินเต่าทองไม่เกี่ยวกับเสียงนก เสียงเกมดังมากขออภัยนะครับผม เดี๋ยวให้คนตัดเบาให้นะ Flame Charge ไปทีหนึ่งครับ แก๊งไข่ระเบิดไป แก๊งไข่ จริงๆไข่เก่งนะครับผม ผมว่าน่าจะเก่งนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ อุ๊ย มาครับผม ผมจะสู้กับ อันนี้ครับ เทรนเนอร์คนแรกที่ผมสู้ เขามีไอ้นี่ครับ ผี อ่า ผึ้งกับผีเสื้อนะ มาดิครับ คิดว่ากลัวปะล่ะ นี่แน่ อู้ย เขามีแมลงกี่ตัวเนี่ย เมตาพอดมาครับ เมตาพอด เวลอัพครับ ปั๊มเวลครับผม เวลยี่สิบสอง เวลยี่สิบสองกันเลยทีเดียว ปิกาจูยี่สิบสามนะครับผม ฟูจิกิโซสิบแปด ฟูจิกิโซในอนาคตไกลครับผม ปั๊มไปเรื่อยๆนะ น่าจะเก่งนะฮะ เพราะว่ามันไม่มี อะไรมาขวางกั้น แต่ว่าโปเกมอน gen แรกถ้ามันไม่ค่อยโกงอยู่ครับ อาจจะต้องแบบใช้เมกาอะไรอย่างงี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเมกานี่ทำยังไงนะ แต่ว่าน่าจะทำได้ไม่ยากหรอก คือนี่เป็น pixelmon แต่ผมจำได้ว่ามันมี อ่า ของโปเกมอนเนี่ยแหละ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่ภาพมันจะสวยกว่านี้ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ถ้าใครรู้บอกได้นะ ที่ภาพมันจะสวยแล้วมันก็จะแบบว่าระบบมันจะดูดีกว่านี้ มีหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อก่อนมันจะเคยเห็นอยู่นะ ตรงนั้นมียาดงปะน่ะ อาจจะใช่นะ ยาดงปะ เฮ้ย ทำไมหัวเหลืองอะ ชายนี่เหรอ ชายนี่เหรอ แล้วมันคนละตัวกันไหนผมลองดิ เนี่ย สโลโป๊ก อันนั้นก็สโลโป๊ก shiny แน่เลย นี่ shiny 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 สโลโป๊ก เฮ้ย หัวเหลืองว่า เดี๋ยวว่าเป็นอโลล่า ไม่รู้ครับผม เป็นท่าน้ำ double click ไปก่อน เดี๋ยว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 มัน headbutt กูทีเดียวเดี๋ยวตาย เดี๋ยวนะ วูจิกิโซ อุ้ย มันทีเดียวตายเลยอะ ปิกาจูก็ได้อะ ปิกาจูนาเซลไปทีนึง อ่ะ Paralyze ต้องจับแล้วนะจังหวะนี้ ผมจับนะ ผม ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันดีหรอก แต่ว่าจับแล้วกัน มันอาจจะเก่งก็ได้ ไม่รู้ดิ จับมาก่อน รู้สึกว่า มัน มัน มันแปลกอะหัวเหลืองผมไม่เคยเห็นอะ ไม่รู้ว่าชายนี่หรือว่าอะไรนะ อุ้ย มัน มันไม่ติด มัน มันไอ้นี่ออกมาครับ โบรกออกมา ไม่เป็นไรครับ เรามีอีกหลายลูก มาครับผม เวลสามหก มา เรามาอยู่ทีมพี่แล้ว เรามาอยู่ทีมพี่ โอ้ย มันโบรกอะ มันโบรกออกมา ลองโปเกบอลดิ โปเกบอล มาเหอะ ขอร้อง ขอร้อง อุ้ย ไม่ได้ว่ะ มันก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกันนะครับ มันติดพาราไลซ์ มา มาเร็ว น้องสล็อตน้ำ น้องสล็อตน้ำของพี่ ไม่ได้ อะไรวะ บอลจะหมดแล้วทุกคน มา เข้ามาอยู่ในบอล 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 อ้า ไม่นะ ขอเถอะ ขอร้อง คลิปนี้ คลิปนี้ต้องได้ คลิปนี้ต้องได้ เย้ <laughs> ได้ว่ะ Agility Relax and lighten its body to move faster Charlie Less อ๋อ เพิ่ม speed ครับผม เพิ่ม speed โอ้ ถ้า stat X ท่านี้ดีมากเลยนะ ถ้าแบบว่า Attack ฝั่งตรงข้ามน้อยกว่าเราเนี่ย คือเราชนะเลยใช่ไหม หรือว่ามันจะไม่ตีเราเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่ง แต่ว่า <laughs> เป็นท่าดีมากเลยนะ เชลวิป ลด stat ฝั่งตรงข้าม ผมเอา Tail Whip ออกแล้ว อะไรครับเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่สู้แล้ว เราได้ตัวนี้แล้ว โอเค คือต่อให้คลิปนี้เนี่ย โอ้ my god คือต่อให้คลิปนี้เนี่ย เราไม่สามารถกลายร่างให้ เอสเบิร์น เราได้นะ เอ้ย แล้วบิดฟุตกลายเป็น เอสเบิร์น ได้ แต่ว่าเราได้ตัวที่แบบแปลกประหลาดมานะครับ คือน้อง น้องคนนี้ น้องคนนี้คือแบบว่าแปลกประหลาดมากทุกคน เฮ้ยน้องคนเนี้ย แต่ตัวนี้ต้องไอ้นี่ว่ะ ปิกาจูผมติดหลับ ไม่เป็นไรช่างมัน Flame Charge ไป มีตัวอื่นไหมที่ไม่ใช่ตัวธาตุไม้ นี่ผมอยากดูท่า ขออย่างนี้เลยแล้วกัน น้องนก มี curse ครับผม ท่า ท่าผีนะครับ อะไรอะ ทำอะไรได้ A move that work differently for the ghost type than for all อ่า อ่า คือใช้ดีกับธาตุผีเหมือนกันเหรอ เฮ้ย มีไอ้นี่ครับ พลังจิตครับ เก้าสิบ ครับ damage โคตรดี อ่า ยอน ยอนคืออะไรอ่ะ อ๋อ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลับ โอเค Headbutt ก็คือเอาหัวชนเนี่ยครับผม โอเค damage สิบ อ่า เจ็ดสิบ อันนี้ damage เก้าสิบ ตีแรงมากนะครับผมตัวนี้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แต่ว่าจำนวนท่าน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค งั้นวันนี้เราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้ากลับบ้านเนี่ยมันจะเสียเวลาแล้วมันก็ไกลนะครับผม ไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ผมจะพยายามกลายร่างเป็น S-Burn ให้ได้ อ่า โอเค part หน้าสัญญาเลยมันต้องเป็น S-Burn ให้ได้นะครับผม part นี้ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ตัวแปลกๆมานะครับผม ก็คือน้องคนนี้นะครับ มันคือ มันคือ shiny หรือว่าอะไร มัน มันหัวเหลืองวะ <laughs> หรือว่าเป็นอโลล่า ไม่เป็นไรอ่ะ เออ เดี๋ยวผมไปลอง search ดูแล้วกันว่าเป็นตัวอะไรนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย